สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซอง ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนซองมีแนวทางเลขรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายของพ่อเซียนสองห้องมาฝากค่ะพ่อเซียนสองห้องบอกว่ามีที่เด็ดมาฝาก เอฟ ซี ว่าสั่นอ่ะก่อนสิไปรับชมรับฟังนะคะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามและก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องบุญนำโชคเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะวันนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนสองนะคะช่วงบ่ายๆค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะบ่ายวันอาทิตย์นะคะที่ยี่สิบเก้าตุลาคมสองห้าหกหกค่ะมือนี้ก็เป็นวันพระใหญ่เนาะเป็นวันออกพรรษานะคะหลายท่านหลายคนกะจะไปเฮ็ดบุญมาแล้วล่ะนะคะเพราะว่าตอนนี้กะบ่ายแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะเฮ็ดบุญมาแล้วนะคะรับพรมาแล้วเนาะเฮากะมาลุ้นแนวทางกันคือเก่านะคะมาหาแนวทางต่อนะคะเซียนซองกะไปวัดมาแล้วนะคะเฮ็ดบุญเสร็จแล้วกะมานำเสนอแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งอีกคือเก่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคือจังทีแจ้งไปนะคะต้นคลิปเนาะก็จะเป็นแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับเลขรัฐบาลไทยนะคะของพ่อเซียนสองห้องค่ะเซียนเลขลาวอีกหนึ่งท่านของทางช่องบุญนำโชคนะคะเออแม่งยังเนาะบาดนี้ โอ้ยมันเป็นเลขพอเซียนสองห้องสิเข่าบ่นอตอมเซียนซองหลายเทียแล้วนะคะเซียนซองกันไล่ไปหลายรอบแล้วเปิดคลิปมารอบที่หาแล้วคุณบอกคุณแม่ย้อนแม่งตัวนี้ล่ะ เป็นยังจึงมาตอมตอนเซียนซองเฮ็ดคลิปพอเซียนสองห้องอ่าบ่แม่นแนวทางของพ่อเซียนสองห้องในงวดนี้สิเข้าอีกแล้วบอกคุณบอกคุณแม่อ่าตียังกับตีเขาเจ้าของบนรถดีเซียนซองก็ได้อ่าอ่ะสำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะของพ่อเซียนสองห้องเนาะที่จริงแล้วนะคะพ่อเพิ่นกะได้ปล่อยมั่งแต่ตองวดแล้วเนาะแล้วเซียนซองก็ได้นำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งไปแล้วนะคะตั้งแต่ต้นงวด แต่ พอเซียนสองห้องบอกว่าทาก้อนว่าสั่น อ่าคือจะงวดเมื่อกี้เลยคุณพ่อคุณแม่นะคะทาเบิ้งนะคะใกล้ๆมือนะคะพ่อจะมาฟันอีกเทือนึงเด้อว่าเลขชุดนี้นะคะสิเป็นโตได้แท้หรือว่าสิเปลี่ยนโตเลขบอนะคะมือนี้พอเซียนสองห้องก็เลย พร้อมแล้วพร้อมฟันแล้วคุณพ่อคุณแม่อ่า ก็เลยให้เซียนซองมานำเสนอ เอฟ ซี ได้เบิงว่าสั่นบอก เอฟ ซี แน่ฝากบอก เอฟ ซี แน่ว่าสั่นสำหรับเลขรัฐบาลไทยในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกที่จะถึงนี้นะคะ สำหรับเลขแนวทางของพ่อนะคะ พ่อเซียนสองห้องบอกว่า ชุดที่ให้ไปหั่นนะ ถูกแล้วว่าสั่นบ่เปลี่ยนดอกบ่เพิ่มบ่มีอีหยังเปลี่ยนแปลงถูกแล้วว่าสั่นเด้เอาไปนำเสนอให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันอีกรอบในเด้อเซียนซองย้ำเพิ่นแน่ว่าสั่นงวดนี้พ่อมั่นใจคักตามนี้เลยเลขบ่หนีไปใส่อยู่ในนี่ล่ะว่าจังซี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่ อุ้ยคือโพดคือโพดแท้เนาะพอเซียนสองห้องนี่คือมั่นใจโพดโพดแท้อะ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนก็จะบ่ฮู้เนาะว่าตองงวดที่พ่อปล่อยออกมานี่พ่อปล่อยตัวใดออกมานะคะเพราะว่า บางท่านนะคะหลายท่านหลายคนก็เพิ่งจะเข้ามาหาแนวทางนะคะเป็นโค้งสุดท้ายพี่ละนะคะเพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาเบิ่งคลิปเนาะเซียนซองก็เลยถือโอกาสนะคะมาย้ำมาทวนให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งนะคะ ว่าแนวทางที่พ่อเซียนสองห้องนี่เพิ่นปล่อยออกมานี่เป็นโตใดอ่า ที่เด็ดคือเก่าโตวิ่งโตลูดเด้อคุณพ่อคุณแม่เซียนซองย้ำไว้ก่อนนะคะสำหรับพ่อเซียนสองห้องนะคะเลขรัฐบาลไทยนี่ เท่าที่เซียนซองติดตามมานี่ ห้าหกงวดคุณพ่อคุณแม่ผิดแค่งวดเดียวเนาะสำหรับโตวิ่งโตลูดที่พ่อปล่อยมานะคะน่าจับตามองมากๆนะคะ อ่านี่โชว์ให้เบิ่งเลยแล้วกันจะได้บ่เสียเวลาเนาะอธิบายไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะพอเซียนสองห้องกะให้เลขในตารางมากคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ เลขในตารางในงวดนี้นะคะที่พอเซียนสองห้องปล่อยมาเนาะก็มีศูนย์มีสี่มีแปดมีเก้าค่ะ สี่โตเท่านี้อันนี้คือในตารางของพอแล้วนะคะ ถ้าผู้ใดนะคะอยากสิจับวินเอา ก็คือเอาในตารางนี่ละคุณพ่อคุณแม่ไปจับสลับศูนย์สลับใส่สี่ สี่สลับใส่แปด แปดสลับใส่เก้าจังสินะคะ เนาะ ส่วนโตพ่อเซียนสองห้องนะคะเพิ่นจับออกมาให้โตเด่นแห้งนะคะที่จะเอาไปวิ่งเอาไปลูดในงวดนี้นะคะก็จับออกมาใน จากเลขในตารางค่ะละ เด่นวิ่งรูดไปที่เก้ากับศูนย์นะคะแต่เด่นมากนะคะพ่อเซียนสองห้องวงกลมไปที่เก้านะคะในงวดนี้นะคะ เด่นแห้งไปที่เก้าเด้อนะคะจับมาให้สองโตกระจริงนะคะเด่นเก้ารองศูนย์ค่ะ อ่า บานี้ในส่วนเลขสามโตนะคะที่พ่อเซียนสองห้องจับออกมาให้เนาะ พ่อเพิ่นกระจับมาให้แค่หางเดียวคุณพ่อคุณแม่ก็คือสี่เก้าศูนย์นะคะอันนี้คือเลขสามโตที่พ่อเพิ่นจับออกมาให้ได้สี่เก้าศูนย์นะคะ บอกถึงงวดที่ผ่านมานะคะสำหรับเลขสามโตที่พ่อจับออกมาให้เนาะ เอ่อถ้าเซียนซองจำบ่ผิดนะคะน่าจะเป็น สี่หกแปดอย่างสิล่ะค่ะถ้าผู้ใดนะคะเอาไปตัดเลนเนาะในเลขสามโตนี่ก็คือสิได้โชคได้หมานกับสิเข้าสี่หกหกสี่อยู่นะคะงวดนี้ก็น่าจับตามองคือกัน ถ้าผู้ใดมักเลขสามโตที่พ่อให้มานี่เนาะสี่เก้าศูนย์นี่ก็เอาไปตัดเลนนะคะก็สิได้สี่ศูนย์เก้าศูนย์แล้วก็สี่เก้านะคะลองเบิ่งคุณพ่อคุณแม่ บานนี้โตจับคู่นะคะ ที่พอเซียนสองห้องจับออกมาให้ ที่จริงแล้วนะคะ พอเซียนสองห้องเพิ่นจับออกมาให้แค่สี่หางนะคะ ก็คือ เอาเลขในตารางนี่แหละนะคะ มาจับวินใส่กันจับคู่ใส่กันนะคะ พอเซียนสองห้องเพิ่นจับออกมาให้ได้แปดศูนย์ เก้าศูนย์ แปดสี่ และก็เก้าสี่นะคะ ส่วนตัวพ่อเซียนสองห้องนะคะ เพิ่นมักไปที่เก้าศูนย์กับเก้าสี่เนาะ แต่ก็มีฝากให้เซียนซองนะคะ บอก เอฟ ซี นำนะคะ ว่า มีสี่ศูนย์เด้อกับแปดเก้านี่ที่พ่อบ่ได้จับให้นะคะ ถ้าผู้ใดมากกะ ติดไว้ก็ได้นะคะสี่ศูนย์กับแปดเก้านี่มาจะใส่ก็คือ มาจากเลขในตารางนี่แหละคุณพ่อคุณแม่ที่จับวินใส่กันเหลืออยู่สองหางนะคะ ก็คือสี่ศูนย์กับแปดเก้านี่พ่อเพิ่นบ่ได้จับแยกออกมาให้ แต่เซียนซองย้ำคุณพ่อคุณแม่ลืมสนิ ก็เลยเขียนเป็นโตกันนะคะ ขออนุญาต พอเซียนสองห้องเนาะเขียนเป็นโตกันไว้ในกระดาษแผ่นเดียวกันนี่ละนะคะ ฝากกันไปที่สี่ศูนย์กับแปดเก้านะคะ ตัวกันนี้คือเซียนสองเป็นคนเขียนเองนะคะ เป็นคนคิดเองเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะก็ลองพิจารณาเบิง ไผมักโตที่พ่อจับมาให้ก็เลือกเอาในสี่หางนี้นะคะ หรือว่าไผมักโตกันที่เซียนซองเขียนไว้ให้นะคะกะลองเบิงลองพิจารณาเบิงนะคะ สวยงามคุณพ่อคุณแม่ สำหรับแนวทางของพ่อเซียนสองห้องในงวดนี้นะคะ คือจังที่เซียนซองบอกนะคะพ่อปล่อยออกมาแต่ตอนงวด แล้วก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เลยอยากให้เซียนซองนะคะ มาย้ำให้ เอฟ ซี ได้ฟังกัน คือคักงวดนี้เข้าอีกแท้ๆพอว่าอ่าลองเบิงลองพิจารณาเบิงนะคะ แต่ที่สำคัญเลย โตวิ่งโตลูดนะคะ นี่ เก้ากับศูนย์นี่จับตามองให้ดีๆนะคะ โดยเฉพาะโตเน้นของพ่อนะคะ ที่พ่อเน้นมาให้ก็คือเลขเก้าเนาะ คือจังที่เซียนซองบอกนะคะ เก็บสถิติมานาซี ห้าหกงวดได้นะคะ ผิดแค่งวดเดียวนะคะสำหรับตัววิ่งตัวรูดของพ่อเซียนสองห้องนะคะ ในส่วนแนวทางเลขรัฐบาลไทยเนาะ เอฟ ซี ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ คือเก่าเหมือนเดิม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะ พอเซียนสองห้องนะคะ เพิ่นคำนวณได้นะคะ แล้วก็เอามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี เอาไปเป็นแนวทางซื่อๆนะคะบ่ได้มีหยังมากการันตีว่าเลขที่เพิ่นให้มานี่ จะมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะบ่มีไผฮู้ใดเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะลองพิจารณาเบิ่งดีๆนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อ่าสำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยในงวดนี้นะคะ ของพ่อเซียนสองห้องนะคะ ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะคะเซียนซองกะ เอามานำเสนอคุณพ่อคุณแม่ได้พิจารณากันนะคะจังได้กะลองเบิ่งนะคะ มักของพ่อกะจัดตามขัดกับพานคือเก่านะคะ มักโตใดก็เอาโตนั่นเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ท้ายคลิปเหมือนเดิมค่ะเซียนสองก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ คอยกดไลค์คอยกดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้าจะเป็นแนวทางดีๆของใครจังใดกับฝากติดตามไว้เนาะ คลิปนี้เซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ